สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวบริการที่น่าสนใจ ประจำเช้าวันนี้กับดิฉันสุทธิดาหวังภาสิทธิ์ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้นะคะ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ขอเชิญร่วมประกวดภาพถ่ายมหัศจรรย์นกและผีเสื้อ ในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและถ้วยรางวัลของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดาวน์โหลดใบสมัครได้นะคะที่เว็บไซต์ ดี เอ็น พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ไวลด์ไลฟ์ ดี เอ็น พี หรือสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด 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 ต่อ หนึ่งหกสี่หนึ่ง ค่ะ จังหวัดสมุทรปราการขอเชิญร่วมเสนอรายชื่อครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมศกนี้ค่ะ โดยต้องมีอายุการทำงาน ยี่สิบ ปีขึ้นไป เป็นครูผู้สอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถานศึกษาของรัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้สนใจนะคะ สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ แปด ศูนย์ แปด แปด ถึง เก้าสอง ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง และหมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า ห้า สอง สอง ศูนย์ หก ค่ะ มาต่อกันนะคะที่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เปิดรับสมัครนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษา ปริญญาโทและปริญญาเอก ด้านสิ่งแวดล้อมในหลายสาขา ทั้งหลักสูตรภาคปกติ ภาคพิเศษ และนานาชาติ โดยในรอบที่หนึ่งนะคะ จะเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะส่วนในรอบที่สองจะเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ อี เอ็น ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ค่ะ มาปิดท้ายกันนะคะที่กองทัพเรือเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนเข้าเป็นนักเรียนจ่าเอกทหารเรือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณสมบัติต้องสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือปวช ทหารกองประจำการสังกัดกองทัพเรือ ซึ่งครบปลดเป็นทหารกองหนุนในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และทหารกองหนุนสังกัดกองทัพเรือปลดจากกองประจำการ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด แปด เก้า สาม เก้า สอง สอง หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หก สาม ถึง สี่ และหมายเลข ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สาม หก สี่ สาม ในวันและเวลาราชการค่ะ คิดดีทำดีต่อกันเป็นการสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของข่าวบริการที่น่าสนใจแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ